เช้าแล้วเว้ยโอเคครับผมก็เมื่อคืน นอนเป็นเพื่อนคาโน่ฮะ <laughs> คาโน่หายไปแล้วโอเคครับผมตื่นมาก็เก็บที่นอนก็เดี๋ยวเช้านี้พี่ออกเดินทางกันต่อนะผมตอนนี้เราก็อยู่แถวแถวป่าเรดวูดนะผมซึ่งภารกิจของพี่ก็คือมาตามหาเนื้อน่องนั่นเองเอ้ยไม่ใช่ทุย เนื้อเน่านะผม ก็ตามหาเนื้อเยอะๆนั่นแหละเพื่อเอาไปทำเนื้อเน่านะผมเพราะจะได้แบบไปทำ narcotic แล้วจะได้ออกเดินทางกันเลยนะผมคือพี่จะเริ่มเดินทางแล้วแต่ยังไม่ใช่คลิปนี้ครับผมเดินทางแน่ฮะอาจจะเป็นพรุ่งนี้เลยก็ได้ครับผม เดี๋ยวดูอารมณ์ก่อนนะ <laughs> ก็แนะนำนะผมอยู่ในป่าเรดวูดเนี่ยก็ ดูดีๆนะผมดูดีๆเพราะว่ามันอาจจะมีไดโนเสาร์หรือสัตว์ดุร้ายออกมาได้ทุกเมื่อนะผมไม่ว่าซ้ายขวาหน้าหลังเลยนะผมแนะนำดูดีๆนะผม งูอยู่ตรงนู้นไงวันนี้เดี๋ยวพี่มาทำงูผัดเป็ดกินกันครับผม <laughs> ปากดีเดอะซีรีส์ก็ให้ โอเคไอ้แมงปอพวกเนี้ยเดี๋ยวมันจะมาแย่งเนื้อกินจัดการได้ก็จัดการก่อนนะผมเวลาเรายิงเนื้อแล้วมันชอบแบบมาแทะเลยนะเว้ย โคตรแบบน่าเบื่อไอ้พวกแมลงแบบ จริงๆ พวกแมลงปอเนี่ยอย่างน่าเบื่อครับผม ก็นะผมอย่างที่บอกว่างูอ่ะ เวลาที่เราแบบ ตายยากเหมือนกันนะเนี่ยนึกว่าดีเดียวนึกว่าดีเดียวจอดนึกว่าดีเดียวจอด มาก็เท่านั้นแหละ ไอเนื้องูอ่ะมันจะมีเนื้อน่องซะส่วนใหญ่เลยนะผมเวลาใครอยากได้เนื้อน่องนะแนะนำมาตีงูเลยนะผมเวลาจะจับอะไรที่แบบต้องใช้เนื้อน่องนะมาตีงูยังไงก็ confirm เรื่องการได้เนื้อน่องนะผม นั่นแหละประเด็นก็คือพี่ไม่ได้ต้องการเนื้อน่องแต่พี่ต้องการเนื้อเน่าครับผมแล้วเนื้อน่องเนี่ยมันจะกลายเป็นเนื้อเน่าได้เร็วที่สุดครับผม <laughs> พูดแล้วงงไหม <laughs> เดี๋ยวรอมันมารอมันมา มันกำลังคานมาครับผมมันกำลังคานมา <laughs> มันกำลังเลื้อยมาไอ้ปามี่ งูบ้านไหนละคาน <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวเอาเนื้อมันเลย เฮ้ยตั้งแต่เราได้ธนูฟ้ามาจาก quest ดิโลเนี่ยรู้สึกว่าแม่อาหารกาเหลือเกินนะยิงดีเดียวล่วงดีเดียวล่วงครับผมได้เสียดีอย่างเงี้ย โอเค ตรงนู้นมีอีก ก็ซีรีส์เอาชีวิตรอดไปวันๆนะผมพี่จะตัดไหมมันความจริงพี่จะไม่อยากตัดเลยนะมันถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆหรืออะไรอ่ะมันไม่อยากตัดนะผม โอเค ก็เดี๋ยวมันก็เป็นเนื้อเน่าเลยเนื้อน่องเนี่ย ก็ไม่ได้ว่าจะหาเยอะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวกลัวจะน่าเบื่อเกินไปเนี่ยเวลาที่แบบการฟาร์มอะไรมันก็จะน่าเบื่อเกินไปนะผมและอีกอย่างหนึ่งเอาชีวิตรอดไปวันๆมันต้องเล่นระหว่างวันไง วันต่อวันเลยนะผมซึ่งถ้าพี่ตัดอะไรไปเยอะคลิปก็จะสั้นลงนะทุกคนก็จะดูแบบไม่ได้จุใจอีกใช่ไหมล่ะนั่นแหละคือเหตุผลที่พี่ไม่ค่อยอยากตัดอะไรนะผม แต่ถ้าบางส่วนจริงๆที่มันแบบโอ้โหมันไม่ใช่จริงๆหรือพี่ยืนเฉยๆเพื่อแบบ ดูอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยพี่อาจจะตัดไปแค่นิดเดียวนะผมแต่ไม่มีการแบบไปเอาของอะไรมาเพิ่มแล้วโอ้ยโห โอ้ยโดนแล้วกูอุ้ย raptor เดี๋ยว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 ตายตายตายแต่เช้าเลยตายแต่เช้าเลยไอ้ raptor ตายแต่เช้าเลยเห็นไหมครับผมมันต้องดูดีๆครับผม ระหว่างวันเนี่ยมันต้องดูดีๆ โอ้ยเกือบแล้วกูรีบเลยรีบเลยโอ้โหกระดูกแตกมันวิ่งไม่ได้นะผม อันนี้โอ้ย ถ้าเกิดนะผมเจอสภาวะเลือดน้อยแล้วกระดูกแตกเราจะวิ่งไม่ได้นะผมบอกไว้ก่อนเลยนะแนะนำให้หาอะไรกินให้มันแบบเนี่ยเพิ่มเลือดมาอีกหน่อยเดียวนะผมถึงจะหน่อยเดียวแต่ก็พากูวิ่งหนีได้อะ <laughs> โอ้ยเอากูแต่เช้าเลย raptor โอ้ยจุกเลยครับผมโอ้โหกูกำลังบ่นเลย เกือบตายแต่เช้าเลย <laughs> จะได้กินงูผัดเผ็ดไอ้ raptor ก็ได้กินปลามี่ผัดเผ็ดซะแล้วเฮ้ย โอ้โห อีบ้าเอ้ย มันก็น่าจริงเดี๋ยวเอางูแล้วกลับบ้านดีกว่าครับผม มันจะไม่มีมาอีกแล้วใช่ไหม เสี่ยวเลยนะผมดูเลือดพี่ดิ หมาจะงูน้อยหมาจะงูน้อย โอ้โหเดี๋ยวพี่กลับไปดำนาโคติกดีกว่าครับผมแล้วก็เราจะได้ออกเดินทางกันเลยเอาพี่ตัดสินใจแล้วเอามันแบบวันนี้แหละถ้าทันนะ เดี๋ยวจุดมุ่งหมายปลายทางของพี่นะผมในการเดินทางครั้งนี้ก็จะไปเหยียบที่แผ่นดินเก่าของพี่นะผมในอาร์คบูตอนนะฮะซึ่งอาร์คบูตอนพี่ไปอยู่บ้านตรงไหนพี่ก็จะไปอยู่ตรงนั้นนะผม เพราะว่าคิดว่าตรงนั้นมันเป็นใจกลางจุดศูนย์กลางนะผมของแหล่งในการแบบ หาของล่าชีวิตรอดเนาะ ยังไม่มีของอะไรที่แบบจำเป็นมากครับผมอะไรที่ยังไม่จำเป็นใน engram ก็ไม่ควรเอาออกมานะผมแล้วแต่เรานะผมเราคิดว่าไหนจำเป็นหรือไม่จำเป็นเนาะ โอ้ ตกใจไอ้ raptor เลย เหลือจะเชื่อ โอเคได้ของนิดหน่อย ก็ยังดีก็ยังดีไอ้นี่โดนสามเขาขิดตายให้ผม <laughs> อนาถแท้งู ก็ซีรีส์เอาชีวิตรอดเนี่ยมันไปวันๆถ้าเกิดว่ามีช่วงไหนต้องฟาร์มเนี่ยพี่คิดอยู่ว่าพี่จะทำยังไงดีว่าถ้าเกิดต้องฟาร์มหรือต้องจับไดโนเสาร์แบบนานๆมันต้องมีอยู่แล้วนะผมจับไดโนเสาร์นานๆพี่ก็ไปทำอย่างอื่นก่อนใช่ไหม แล้วก็ นั่นแหละประเด็นก็คือไปทำอย่างอื่นก่อนแล้วเอาลูกไว้เนี่ยกลัวลูกมันตื่นมาตอนเราไม่อยู่นะครับผม ปัญหาเลยล่ะ เออ แล้วในเนี้ยต้องระวังไม่ใช่ระวังแค่ raptor นะคาโปจูคัสก็ต้องระวังนะ เยอะด้วยนะผมคาโปจูคัสเนี่ย <laughs> แล้วมันกระโดดอย่างเร็วอะถ้ายังไม่มีดาบนี่อย่าเพิ่งห้าวครับผม เดี๋ยววันนี้ฮะพี่ก็จะมุ่งหน้ากลับไปบอกลาลูกๆที่บ้านนู้นกันครับผม ก็มันถึงเวลาแล้วแหละ มันหลายวันแล้วนะครับผม เราก็ต้องออกเดินทางมาแล้วเนาะ คือปกติแล้ว ความจริงพี่ออกเดินทางตั้งแต่เริ่มแรกมันก็ทำได้นะ แต่ว่าคือพี่อยากหาทำอะไรไปก่อนนะครับผม บึบก็ให้ โอ้โหทีเดียวไม่ตายด้วยดิโลแข็งแกร่งแข็งแกร่ง โอเคเลเวลมันเยอะไง ก็ถามว่าถ้าพี่เล่นแบบ speedrun เลยลัดๆได้ไหมมันก็ได้นะ แต่ทุกคนจะแบบโอ้โหทำไมมันเร็ว <laughs> มันจะรีบไปไหนใช่ไหม เราก็ต้องมีการสร้างใช้ชีวิตไปด้วยครับผม เราก็เล่นไปตามสไตล์พี่นะผมเล่นไปเรื่อยเปื่อยเลยแหละ ก็กลับบ้านกลับช่องครับผมตอนนี้เดี๋ยวเวลาแบบบอกลูกๆก่อนไม่ใช่จะไม่กลับมานะเว้ยหลังเนี้ยหลังนี้ก็กลับมาต่อนะผมเดี๋ยวพี่กลับมาต่อแต่ตอนนี้ต้องสมควร แก่การเดินทางแล้วครับผมเลเวล20หน่อยๆละ ได้ narcotic เดี๋ยวพี่จะเอา narcotic ไว้จับอะไรด้วย แล้วบ้านหลังไหนวะเนี่ยโอ้ยโอ้ย เห็นอะไรแดงๆแวบๆ <laughs> รู้เลยนะผม อัลฟาแรปเตอร์นะฮะเดี๋ยวเจอกัน พี่จัดเองแน่รอเฉยๆเถอะไอ้นี่นะผมแต่อัลฟาเนี่ยถ้าเกิดเราตีมาเนี่ยเราจะได้เนื้อเยอะมากนะ มันจะเป็นเนื้อน่องครับผมแล้วมันก็ คือมันจะได้เนื้อเน่าเยอะแต่ความจริงอ่ะเราเอาถ้ามีเวลานะหรือว่าเราไปแบบ ไหวกับแบบเวลาจับสัตว์น้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วอ่ะพี่ว่าแนะนำไปฟาร์มพวกแมงกะพรุนดีกว่าครับผม มันก็ดีกว่าไปแบบรอ narcotic อ่ะ เหมือนพี่จะกลับผิดทางบ้านนะใช่ไหม <laughs> เหมือนกูจะหลงทางอีกแล้วใช่ไหมครับผม บ้านหลักพี่ไม่น่าอยู่แถวเดียวดีนะ มันน่าจะไปทางนู้นแหละใช่ไหม เอาไปเอามาว่าจะไม่หลงทางอีกแล้วครับผม รักษามาตรฐานจริงๆฮะไอ้ชายคนดี เฮ้ยอ้าวอะไรวะเนี่ยโอ้ยก็ว่าดูดีแล้วนะไม่มีเมกาโลดอน ปิรันย่าเองปิรันย่าเอง แหมยังห้าวครับผม ยังเบื่อเลยนะปิรันย่าเนี่ย ยิ่งถ้าเลือดเหลือน้อยนี่ยิ่งระวังนะผม อ๋อสไปโนด้วย ตอนนี้เราสามารถจับได้นะผม ก็มี narcotic มันก็สามารถจับอะไรได้หลายอย่าง แต่ก็ไม่ <laughs> แต่ก็ไม่สมควรนะผมที่ว่าจะจับถ้าเรายังขี่ไม่ได้อะไรเงี้ยถ้ายังไม่มีบ้านเป็นรากฐานที่แบบมั่นคงนะผมคือยังไม่มีจุดแบบที่เราคิดว่าเราจะไปอยู่เป็นบ้านอะ อย่างไอ้มุมเนี้ยพี่เกิดมาใช่ไหมล่ะพี่ก็ต้องมาสร้างแถวๆนี้ก่อนครับผมแต่ว่าถ้าที่หลักๆแล้วพี่ก็คงไม่สร้างแถวนี้ครับผมเพราะว่ามันไกล มันอยู่มุมเลยเว้ย นานๆเดี๋ยวกลับมาดีได้ครับผม โอเค ไม่คิดนะว่าจะเดินทางมาถึงบ้านได้ครับผม เดี๋ยว วันนี้พี่ก็กลับไปซ่อมอาวุธเหล็กอะไรด้วยนะฮะแล้วก็ทำนาโคติกไปเลยเนาะ อาจจะต้องออกเดินทางครับผม ถือพวกพาราซอพวกน้องส้มพี่ม่วงพี่คงเอาไว้ที่นี่ก่อนเนาะพวกม็อกช็อปเพราะว่ามันเป็นไดโนเสาร์พื้นฐานเรียกว่าพื้นฐานเลยดีกว่านะผมที่เราแบบว่าทำขึ้นมานั่นเองครับผม ที่เราแบบว่าจับขึ้นมาไว้เนาะเพราะว่ามันยังเป็นจุดเริ่มต้นนะผมเอาไปก็ไม่ดีแน่ครับผมในการขนย้ายนะฮะ <laughs> เอาไว้แบบมีนกยงนกยักษ์แล้วค่อยมาแบกมันกลับไปด้วยดีกว่าหรือไม่ก็เอาไว้อยู่บ้านนี้ไปเลยครับผม ของเนี่ยจริงๆแล้ว crossbow เนี่ย มันก็ จะเป็นไหมพี่คิดว่าตอนนี้พี่มีธนูสีฟ้าแล้วซึ่งมันก็ค่อนข้างจะแรง แต่มันยิงเร็วนะ crossbow เนี่ยแล้วก็พวกหอกเหล็กมันยังไม่ได้จำเป็นสำหรับพี่นะครับผม จริงๆแล้วพี่อยากรอพวกเลเวล30อะ รอให้มันได้แบบที่เกี่ยวเคียวอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวไฟเบอร์นะผมจะได้เยอะหน่อยไฟเบอร์เป็นสิ่งที่เราฟาร์ม ต้องใช้นะ ขาดไม้อีกครับผม แล้วก็หายด้วยใช่ไหม ฮ่า พาราซอ เดี๋ยวพ่อเราออกเดินทางแล้วนะลูก <laughs> เศร้าครับผมบอกลาลูกนะฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อกลับมาใหม่ กลับมาดิเดี๋ยวพ่อจะเลี้ยงฉลองใหญ่เลยเดี๋ยวจะเอาเนื้อกีก้ามาให้ลองกินกัน <laughs> ปากดีเดอะซีรีส์เขาให้ครับผม มันก็ต้องนะมันก็ต้องกินไปทีละเดือนนะ ช่วงนี้ <laughs> มันอดอยากปากแห้งมาจากไหนก็ไม่รู้ครับผม โอเค เดี๋ยวเอาไม้ไปด้วยเลยแล้วกันนะผม แล้วก็บอกลาน้องส้มกับพี่ม่วงก่อน เดี๋ยวพ่อจะออกเดินทางหลายวันนะลูก <laughs> หิวอะไรก็หากินเลยนะลูกนะถ้าเกิดว่าหิวมากๆก็เจอแรปเตอร์ก็กระโดดกัดคอแม่มเลย <laughs> เอาแบบเอาเนื้อมาย่างเลยนะลูกนะกัดคอ raptor แล้วเอาเนื้อมาย่างเลย เป็นการบอกลาลูกที่ hardcore มากครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเราเอาของไปด้วยเพราะว่าไปรอบนี้เผื่อเจอพวกของ T-Rex อะไรเงี้ยพี่ก็จับเลยนะผมที่ของที่กี่เนาะเราไม่เอาไว้นี่อยู่แล้วครับผม บางอย่างก็ทิ้งไว้นะผมบางอย่างก็เอาไปส่วนพวกก่อนเนี่ยก็ถ้าอนุญาตได้พี่ใส่พี่ก็จะใส่เลยนะมันเอาไปแล้วมันเกะกะตัวนะผม แต่ถ้าอยากเห็นพี่แบบใกล้ตายหรืออะไรแบบเนี้ยก็ได้ครับผมก็ <laughs> ให้พี่ใส่ชุดแบบนี้ไปเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวพี่ก็อัพไปทีละขั้นนะแต่ถ้าเป็นแบบว่าระดับนี้แล้วมันเป็นชุดฟ้าพี่ก็ใส่อยู่ดีนะผม เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ระดับเสื้อหนังแล้วนะเราอัพมาเรื่อยๆครับผมแล้วก็เป็นเสื้อหนาวเสื้อฟาง แล้วก็ค่อยเสื้อเหล็กใช่ไหม โอเคครับผมเราคงไม่ได้กลับมาอีกสักพักนะฮะเดี๋ยวซ่อมของไว้เลย วันนี้ก็วันที่13แล้วน่าจะเป็นเวลาอันสมควรยิ่งในการที่เราจะ เริ่มออกเดินทางนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปลามอสจอบด้วย มอสจอบนี่ก็พี่ไม่ได้ปล่อยให้เดินฟาร์มของอะไรไปนะผมเพราะว่าให้มันอยู่ตรงนี้แหละน่าจะปลอดภัยแล้วมันใกล้บ้านด้วยก็ไม่ไกลหูไกลตามากนะผม เดี๋ยวไกลมากๆเดี๋ยวกูหลง <laughs> เดี๋ยวลืมว่าเอ้ยทิ้งลูกไว้ตรงไหนอีก โอเค ก็มอสจอบลูกพ่อเดี๋ยว up level ให้ด้วย ก็เดี๋ยวพ่อนะไปอยู่หลายวันนะลูกนะ หิวอะไรก็หากินกันนะ กินเสร็จเราก็รีบเข้ามาเดี๋ยวมีอะไรมาจะคุบ มอสชอบนี่พี่ไม่ค่อยเป็นห่วงครับผมเพราะว่าเจ้าพวกนี้อยู่ในที่ปลอดภัยอยู่แล้วนะโอเคพ่อไปละเดี๋ยวกลับมา ไปกันครับผมออกเดินทางเลยฮะ เดี๋ยวเจ้าพาราซอเนี่ยน่าเป็นห่วงมันอยู่ข้างนอกนะครับผมน้องต้มพี่ม่วงก็ความจริง <laughs> บ้านก็เป็นบ้านฟางเฉยๆไม่ได้กันอะไรด้วยนะ เดี๋ยวพี่จะไปอยู่ที่เก่านะผมที่เก่าตรงที่บ้านเดี๋ยว แต่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งทุกคน พี่คุ้นๆว่าเหมือนพี่ลืมอะไรปะวะ ใช่ไหม เหมือนพี่ลืมของว่ะ มันลืมอะไรสักอย่างอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนึกก่อน อะไรวะ โอ้โห กูรู้แล้วกูลืมอะไร narcotic ครับผม แล้วมึงจะทำไว้ทำไมไม่เอามาเนี้ย <laughs> คุณตังหงิดอยู่ว่าลืมอะไรตอนแรกนึกว่าลืมขวานกับไอ้ลืม pickaxe เห็นช่องมันว่างๆนะผมที่ไหนได้ ลืม narcotic แล้วกูจะทำเผื่อไว้ทำไมวะเนี่ย ให้มันได้อย่างงี้ดิ <laughs> เดี๋ยวพวกคกหม้ออะไรอย่างงี้เราค่อยทำใหม่เนาะแล้วต่อ หนูเฝ้าบ้านดีๆนะลูก เดี๋ยวพ่อขอผลไม้ไปด้วยเอาเป็น ผลไม้อันอื่นเนี่ยพี่ไม่ค่อยสนใจหรอกสนใจแต่เบโจนะผมเมโจเบอร์รี่สีม่วงเนี่ยแหละ โอ้โหแล้วก็หนักตัวนะด้วย <laughs> เหล็กเนี่ยเดี๋ยวพี่ทำตะบิตี้ก่อนแล้วพี่ค่อยทิ้งค่อยไปเผาเอาใหม่ เดี๋ยวเอาพวกผลไม้ออกนิดหน่อยครับผม น่าจะพอช่วยให้มันแบบดีขึ้นได้ ดีขึ้นหน่อยครับผม หมอกเริ่มลงหนาแล้วนะผมจะไปทันไหมเนี่ย ก็ค่อยๆกระดึบไปดีละวันนะผมอันนี้เราเริ่มออกเดินทางนะผม ยังไม่เจอออกเดินทางหรอกเพราะเรายังไม่ออกจากบ้านไปถึงไหน <laughs> เรายังไม่ไปถึงไหนเลยนะผม แต่พี่ว่า ถ้าเห็นสมควรจริงๆพี่ว่าพี่ควรจับพวกสามเขาอะไรไปด้วยดีกว่าวะ เวลาเดินไปแบบเนี้ยแบกตัวแบกของน้ำหนักไปเนี่ยพี่ยิ่งชอบแบกของด้วยมันก็จะทำให้เราแบบ มันก็หนักไง มันหนักตัวด้วยนะผมในการแบกของถ้ามีลูกไปด้วยมันก็คงจะดีหน่อย อีโกโนดอนเรายังจับไม่ได้เลยด้วยอีโกโนดอนนี่ดีนะเวลาเดินทางนี่คือ stamina มันแทบไม่หมดเลยนะผม แต่ก็คือเวลาที่เนี่ยมันชอบเปลี่ยนผลไม้อะเราชอบกดพลาดไปเปลี่ยนผลไม้เป็นเมล็ดเนี่ยแหละอีกัวโนดอนเนี่ยตัวดีเลยครับผม เดี๋ยวจับตามเข่าไปด้วยดีกว่าวะไม่เป็นไรหรอกวันนี้เสียเวลาอีกนิดนึงครับผม เพื่อจะได้เอาไปขวิดเอาไปอะไรด้วยนะผม ดิโลดิโลดิโล จะชอบมาอยู่ข้างหลังเนี่ย เพราะเดี๋ยวเผื่อพี่เอาไปใช้ด้วยนะผมในยามที่แบบว่าเราไปย้ายบ้านใหม่แล้วใช่ไหมล่ะเราต้องเก็บของ narcotic เยอะๆนะผมคงไม่ได้มาใกล้อยู่ใกล้ทะเลแล้วจะได้ฟาร์มไอ้พวกพิษแมงกะพรุนได้ มันก็ไม่ได้อีกใช่ไหมล่ะ นั่นแหละอนาคตถ้าเกิดว่าพวกฟาร์มพวกอะไรเดี๋ยวพี่ค่อยแบบตัดออกแล้วกันเนาะเวลาจังหวะมันฟาร์มมันก็น่าเบื่อไปครับผม แต่ก็จะฟาร์มไม่เห็นกันเลยแหละ แต่ว่าอาจจะตัดหน่อยครับผมพอเวลาฟาร์มติดอะไรเงี้ยมันจะนานไปเนาะสไปโนอยู่ตรงนู้นด้วยสไปโนนี่เพิ่งเกิดนะตอนแรกไม่มีครับผมโอเค เดี๋ยวให้ได้สักพักนึงก่อนเดี๋ยวยิงเลย ขาให้มันเหลือนิดเดียวก่อน รอจังหวะครับผม โอเคโอเคมาหมดพอดีมา ปุ๊บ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 เดี๋ยวหาต้นไม้ก่อนหาต้นไม้ก่อนปุ๊บปั๊บ มาแล้วครับผมอย่างนี้ก็ได้เสียอย่างนี้ก็ได้เสีย ยังไงยังไงอย่าเลี้ยวอย่าเลี้ยวอย่าเลี้ยว อย่าเลี้ยวสิอย่าเลี้ยวสิ อย่าเลี้ยวสิโอเคเรียบร้อยครับผม โอ้โหหลับไปแล้วผมเจ้าไดเซนะฮะเพราะว่า เอาไดเซไปด้วยแหละมันแบกของได้เยอะแล้วมันก็ฟาร์มพวกผลไม้ได้เยอะอยู่นะครับผม ก็ได้พอประมาณเลยล่ะ เนี่ยจังหวะแบบเนี้ยคือโอ้แล้วถ้ารอเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนว่ามันขึ้นทีละเท่าไหร่นะผม ถ้าขึ้นช้าเนี่ยพี่สมควรจะตัดไหมแต่ก็นั่นแหละครับผม ตัดแล้วก็ทุกคนก็จะดูแบบคลิปมันจะสั้นลงโอเคครับผมที่ขี่สามเขาอยู่เลเวล16นะฮะ ของก็ craft ในตัวได้เลยเดี๋ยวพี่หาของเพิ่มก่อน craft ของในตัวเราได้เลยก็ดีนะก็ดีนะมันเป็นตัวที่เลเวลแรกๆที่เราสมควรจะมีครับผม ไม่ต่างอะไรกับพาราซอแหละก็ถามพาราซอบางคนก็อาจจะไม่ค่อยอยากจะใช้นะแต่พี่ก็เอามาใช้ก่อนเบื้องต้นเห็นไหมมันก็พอฟาร์มอะไรไปได้นะผม คือไดโนเสาร์มันไม่จำเป็นต้องเอาตัวโหดเสมอไปครับผมเราเอาตัวที่ใช้งานดีกว่าครับผมเอาเป็นลูกๆเราเนาะ โอเคครับผมได้ที่กี่ตามเขาแล้วเดี๋ยวค่อยรอเดี๋ยวพี่เอาของ loot drop ก่อน เดี๋ยวเราจับได้แล้วเราก็จะได้ขี่ไปเลยครับผมแต่เสี่ยงนะเสี่ยงที่ตรงที่เจอ raptor อะไรมันจะฆ่ามันจะจัดการลูกเราเนี่ยแหละ ได้ของมาผมก็ ไม่ได้อะไรหวือหวามาก นี่แหละประเด็นคือพี่ไม่อยากแบกเกาะนะผมอยากจะใส่ชุดให้มันเสร็จๆไปเลยนะผมก็ขออนุญาตทุกคนในการใส่แล้วกันนะผมแต่ยังไม่ใส่ตอนนี้หรอก อาจจะต้องใส่นะหรือได้ทุกคนก็อย่างรอคอมเมนต์ด้วยแหละถ้าไม่อยากให้พี่ใส่ชุดก่อเหล็กอะไรก็ รอต่อไปครับผมพอถึงขั้นพี่ปลดล็อกชุดเหล็กได้พี่ก็จะใส่นะ โอเค ก็เดี๋ยวพี่ทำ smithy ไว้เลยดีกว่ามั้งอย่างเงี้ย แล้ว smithy มันอยู่ไหน อ๋อ <laughs> อยู่ข้างๆไอ้ที่เผาเหล็กเลยมองไม่เห็น โอเคต้องการหินกับไม้ครับผมลูกน่าจะอยู่ได้อยู่นะไม่น่ามีอะไรมากวนเนาะ ตอนรับกูเลยพอจะเดินไปฟาร์มของเนี่ย ตอนเอ้ยโอ้โห ลืมเปลี่ยนลูกธนู เสียดิครับอย่างเงี้ย <laughs> เสียดิครับอย่างเงี้ย เราจะไปฟาร์มหินข้างบนนะผมเดี๋ยวเราต้องทิ้งลูกไว้นี่ก่อน คงไม่เป็นไรเนาะ พี่หาอะไรทำครับผมก็เนี้ยมันไม่ได้จับนานก็เลยคิดว่า เราหาอะไรทำไปเรื่อยเปื่อยมันก็น่าจะได้อยู่นะฮะ มัน แต่ถ้าวันหนึ่งต้องไปจับแบบโอ้โห T-Rex level เยอะๆอะไรเงี้ยมันก็คงจะต้องข้ามวันกันนะครับผมมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะจับภายในแบบเราไม่มีนะผมใน ARK มือถือเราไม่ได้เหมือน ARK PC นะผมที่จะแบบว่าปรับคูณการจับการแต้มได้นะผม คือใน ARK PC ปรับจะ ทีเดียวติดก็ได้นะผม มันก็เนาะเราก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆครับผม เชอละละละมีคนอยากให้พี่เอาชีวิตรอด100 วันอยู่นะผมใน ARK มันจะเอายังไงอะชีวิตรอด100 วัน <laughs> เล่นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ มันจะได้อยู่ใช่ไหมทุกคนอยากดูอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวรอคนขอมาเยอะๆก่อนแล้วพี่ค่อยทำดีกว่าครับผม เดี๋ยวเราฟัง เหมือนพาราตอมันหนีอะไรมาปะ ชัดเจนครับผมไอ้ดิลโล่ฮะ สองทหายสองตัวด้วยครับผม ปล่อยมันไปฮะเรายังไม่อยากทำร้ายมันนะครับผมเรายังไม่อยากสู้นะ โอเคเราแค่มาฟาร์มของเนี่ยอย่ามายุ่งวุ่นวายเถอะ ดีแล้วมันไปแล้วครับผม จะได้ไม่ต้องมาแบบว่ากวนกันเราแค่ฟาร์มของเฉยๆเว้ย เฮ้ย เหมือนมีเสียง ก็ว่าอยู่ กระพือมาเลยว่าแล้วมันเสียงอะไร ไอ้สองตัวนั้นอุตส่าห์หนีไปแล้วมันกลับมา กูอุตส่าห์หลบแล้วอุตส่าห์หลบให้แล้วเหรออุตส่าห์หลบให้แล้วอุตส่าห์ปล่อยให้พวกเองรอดไปเนี่ยเหรอ ไม่ได้หลบเพราะกลัวนะเว้ย คนจะรีบฟาร์มของไอ้บ้าเอ้ย พี่กำลังจะรีบฟาร์มของเลยอะไรกันครับเนี่ย แล้วคือมันต้องใช้ของไงมันต้องใช้หิน โอเคขาดไม้ด้วย โอเค เหลืออีกหน่อยเราก็ ทำ smithy ไปเลยเพราะว่าพี่จะทิ้งเหล็กนะผมมันค่อนข้างจะหนักตัวนะ คือตอนนี้ที่พี่เอาเหล็กไว้เพื่อจะทำ smithy แค่นั้นไปอยู่บ้านใหม่พี่ก็วางเลยไงไม่ต้องทำครับผม ยังไม่ต้องเผาด้วย โอเคเราก็ทิ้งเหล็กได้แล้วผมสบายตัวไปแล้ว โอเค ก็ตอนนี้มันก็ใกล้จะมืดแล้วนะผม แล้วอีกอย่างลูกเรายังไม่ค่อยตื่นด้วย <laughs> ยังไม่ตื่นเลยนะผม น่าจะรออีกแป๊บหนึ่งแหละ อีกพักหนึ่งเลยหรืออาจจะอ้อมคืนโอ้โห15อยู่เลยวะ อ้อมคืนครับผมอย่างเงี้ย โอ้โห ว่าจะไม่ คืออันนี้ไม่เป็นไรเนาะคือไม่พี่ไม่ได้เป็นการโกงหรือว่าการตัดนะครับผม อันนี้พี่แค่เอาแต้มไปเฉยๆนะ เราใช้ยาคูณเฉยๆคือมันไม่ไหวอะมันนานเกินไปไม่ใช่หรอกจริงๆพี่ไม่อยากใช้เลยนะมันเสียดายแอมเบอร์พูดเลย นี่แหละประเด็นเนี่ยแหละ พอไม่ใช้มันก็อยู่ไม่ได้เดี๋ยวต้องไปฟาร์มพวกยาคูณ10ไว้ด้วย quest ปริปีรัญญาก็ยังไม่ได้ทำอีก เดี๋ยวพี่หาอะไรทำรอไปดีกว่าว่ะน่าจะนานเลยนะผมเนี่ย26แล้ว26เองครับผมทั้งคืนนี่ขนาดว่าพี่ใส่คูณ3ไปแล้วนะเว้ย โอ้โหถ้ามันมีปรับอย่าง Ark PC เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะผมมันจะเล่นง่ายขึ้นนะ แต่ว่า ใช่ว่ามันจะอย่างที่บอกแหละมันก็คนละเสน่ห์ใช่ไหมล่ะ ไม่มีแมงกะพรุนให้ยิงด้วยว่าจะเก็บฟาร์มแมงกะพรุนแล้วหน่อย กูจะทำอะไรรอวะเนี่ย <laughs> อย่างเบื่อครับผมโอ้โห ต้องรอเนี่ยไม่งั้นเดินทางไปต่อแล้ว ลูกก็นอนอยู่ เนี่ยถ้าเกิดมันมีอย่างน้อยอะปรับไม่ต้องปรับเท่า PC หรอกที่ปรับเป็นร้อยเป็นพันการแต้มได้อะ คือปรับแค่ประมาณ10ก็พอแล้วผมโอ้โหแต่มันก็ไม่มีใช่ไหมล่ะแล้วช่วงนี้ยิ่งแบบว่าฟาร์ม Ember ไม่ได้เนี่ยต้องซื้ออย่างเดียวนะผม Ember เนาะก็ ในการซื้อยาคูณก็จะ ยากขึ้นไปอีกนะผม เดี๋ยวพี่ก็จะเน้นฟาร์มเรื่อยๆก็ไม่ต้องห่วงครับผมในเอาชีวิตรอดไปวันๆเนี่ยพี่จะไม่มีการตัดก็อย่างที่บอกฮะถ้าพี่ฟาร์มได้อันไหนก็เท่านั้นนะผมพี่ก็จะเข้าๆออกๆนะวันหนึ่งเต็มๆครับผม แบบมันต้องมีคลิปฟาร์มแหละไม่ฟาร์มมันก็ไม่ได้เลยนะ ทีนี้พี่มาหาดูตามเขาเฉยๆนะผม ไม่มีตัวไหนเลเวลเยอะละ ไม่เป็นไรหรอกสามเขามันไม่จำเป็นต้องเอาเลเวลเยอะได้ผมเราเอาไว้ฟาร์มเฉยๆแต่ก็เอาไว้ขวิดสู้ raptor ได้นะ ถ้าไปเล่นไป มันเหมือนมีอะไรวะเนี่ย ไดโนเสาร์ดูร้ายมาอีกแล้วเหรอ มาจากไหนอะ ไปไหนแล้วก็ไม่รู้โอเคครับผมเดี๋ยวกลับไปดูลูกดีกว่า เดี๋ยวลูกเจออะไรกัดขึ้นมาทำยังไงวะเนี่ยไม่ได้ล้อมรั้วล้อมไม้ไว้ด้วยมันไม่น่ามีอะไรครับผมตรงนั้นมันมีแต่ไดโนเสาร์ใจดีนะครับผม มืดแล้วด้วย โอ้ยท้องฟ้า น่ะตรงนั้นไงลูกเฮ้ย เฮ้ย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 เหมือนมี raptor ใช่ไหม เฮ้ยไอ้ raptor โอ้โหรีบเลยครับผมรีบเลยฮะ ไอ้ raptor มาอีกแล้วตอนแรกคิดว่าไม่มีอะไรโอ้โหดีแล้วกูกลับมาก่อนถ้า raptor มันวิ่งมาตรงนี้นะจบเลยเนี่ยมากินสามเข่ากูอีกไม่ต้องไปไหนกันพอดี <laughs> มันอยู่ไหนวะเนี่ย มีอะไรให้ทำเฉยเลยกูไม่ได้บอกว่าให้มีอะไรให้สู้บอกหาอะไรทำเฉยๆ <laughs> งานหยาบแล้วผมมี raptor มาใกล้ๆนะฮะ โอ้โหขนาดยาคูณ3นะเว้ยทำไมมันนานจังว่า ทำไมมันนานจังว่านี่ถ้าเกิดไม่ใช่ยาคูณ3กูไม่รอเป็นวันเลยเหรอ ไม่ต้องทำอะไรกันพอดีครับผม แต่ไม่เป็นไรครับผมถ้าเกิดพี่มีบ้านเป็นหลักแหล่งเดี๋ยวพี่ก็จะเอารั้วไปล้อมมันนะผมแล้วเป็นวันก็ปล่อยไปครับผม หาพิษแมงกะพรุนพิษแมงกะพรุนไปรอนะแต่พี่อาจจะแบบว่ามันต้องมีอ่ะสักวันหนึ่งที่ไปฟาร์มพิษแมงกะพรุนหรือว่าไปฟาร์ม narcotic อะไรเงี้ย ก็น่าจะนานหน่อยแหละ ใจเย็นๆครับผมมันมืดนะตอนนี้ตามันไม่ค่อยดีหรอกไอ้ raptor อะ ตอนคืนอะ มา หุยแล้วทางนู้นมันบ้านเราด้วย ทางนู้นมันบ้านเราด้วย เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมอย่ามายุ่งวุ่นวายกับถิ่นข้าไอ้หนูอย่าวุ่นวายอย่าวุ่นวาย โอเคผม Raptor นี่เป็นอะไรที่น่ารำคาญมากเวลามันวิ่งมาเร็วๆอ่ะ โอ้ยคิดถึงบ้านนะผมดูอยู่ตรงนู้น ลูกปิดไฟนอนกันเลยฮะ <laughs> พอเราออกมาแล้วลูกปิดไฟเลยครับผม โอเค เฮ้อ อันนี้เราต้องออกเดินทางนะตอนเช้าก็เจอ raptor กลางคืนก็เจอ raptor raptor เวลาเมื่อก่อนนึกถึงเมื่อก่อนเลยนะผมไอตอนที่ในยุคสมัยที่มันยังไม่มี skill ตะปบเข้ามาเนี่ยมันจะง่ายกว่านี้เยอะนะผมมันแค่วิ่งไล่กัดเราแต่มันวิ่งเร็วอะ แต่เดี๋ยวนี้นะมันมี skill ตะปบนะผมตะปบตายได้เลย โอเค ก็เดี๋ยวไอ้เจ้าสามเขาเนี่ยน่าจะเราต้องนอนพรุ่งนี้นะผมมันถึงจะน่าจะใช้งานได้ครับผม ต้องคืนหนึ่งเลยแหละเดี๋ยวเรานอนแล้วก็จะได้ให้มัน นอนปุ๊บแล้วค่าแต้มมันก็จะได้แบบเร็วด้วยนะผมเพราะเราแบบข้ามเวลาไปในการนอนเนาะ มันน่าจะฝืนแต่ก็กลัวมันไม่ใช่ค่าสลบรถตื่นเฉยกูเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยตื่นตอนยังจับไม่เสร็จอีกโอเคครับผมทุกคนพี่หาที่นอนแล้ว เดี๋ยวนอนเป็นเพื่อนลูกก่อนครับผมน่าจะดึกมากพอแล้วนะผมวันนี้ เอาวันนี้ได้คบเพลิงนะหนูไม่ร้อนตูดหรือไง <laughs> ขนาดคูณ3นะเนี่ยยา โอเคครับผมทุกคนมืดแล้วพี่ขอตัวนอนก่อนแล้วกันครับผมนอนแล้วผมเจอกันใหม่